ไขกระดูกมัยอีโลมาเป็นมะเร็งเม็ดเลือดของพลาสมาเซลล์ มักพบในผู้สูงอายุเฉลี่ย หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปี และพบได้น้อยในอายุที่ต่ำกว่า สี่สิบ ปี พลาสมาเซลล์คือเม็ดเลือดชนิดหนึ่งที่อาศัยอยู่ในไขกระดูก หน้าที่หลักของพลาสมาเซลล์คือ สร้างแอนติบอดีหรืออิมมูโนโกลบูลินหลายชนิด เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายต่อสู้กับเชื้อโรค ปกติร่างกายจะมีพลาสมาเซลล์ในไขกระดูกประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ หากเกิดความผิดปกติของการสร้างพลาสมาเซลล์จนเกิดเป็นโรค จำนวนพลาสมาเซลล์เพิ่มขึ้นในไขกระดูกเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มการสร้างอิมมูโนโกลบูลิน ร่วมกับความบกพร่องในการสร้างอิมมูโนโกลบูลินชนิดต่างๆ จนทำให้เกิดการสร้างโปรตีนในเลือดที่มากผิดปกติเรียกว่า เอ็ม โปรตีน โปรตีนดังกล่าวสามารถทำลายอวัยวะอื่นๆของร่างกาย เช่น กระดูกพรุน ปวดกระดูก เสี่ยงภาวะกระดูกหัก ไตวาย และระดับแคลเซียมในร่างกายสูง